ไอ้สัส
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการแสดงทั้งหมดอาจมีภาพ หรือคำหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า หนึ่งร้อยล้านปี เฮ้ย สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำโปรดใช้จักรยาน เฮ้ย วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็กับสวัสดีว่าไม่มีอะไรจะได้ที่ไปซื้อเขียบที่ไปขังที่ใครน้องที่โรงพยาบาลแล้วกลับมากินน้ำตาลไปประวัติแล้วก็แล้วหน่อยก็ได้คุณไม่เชื่อนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเก็บกับทีมงานคนใหม่นะครับผมเป็นการลงแล้วนะครับผมโอ้ขอบคุณนะครับ เปิดเปิดคลิปในเวลาแป๊บเดียวนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเกมไปเลยครับผมมาเดี๋ยวผม เนี่ยเล่นเกม อาร์ โอ วี แต่ แต่โปรไฟล์เป็น Free Fire อย่างงงนะ มาแล้วว้าว
For honor.
ผมจะเล่นเป็นเออซานิสละกันนะครับผมนี่ ซานิสว้าวโคตรเท่เลยอะ skin เนี้ย ว้าวทดลอง skin นะฮะผมไม่ใช่ทาวอนเพราะว่าไม่มีปัญญาเติมอยู่แล้วเพราะว่ามันก็ไม่ใช่รหัสผมมันเป็นรหัสคุณจีนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยครับผม ว้าวอารามฝั่งเขาอาจจะออกก็ได้กันนะครับทุกคนว้าว เว้ยอารามออกก็เปล่าเนี่ย ว้าวทุกคน คุณภูกำลังตีเนาะ เมื่อกี้คุณภู first blood นะครับผมผมไม่ได้เอออัดไว้นะครับผมโทษที ขอฝากก่อนนะครับผมตอนนี้
คุณลงมาช่วยผมหน่อยได้นะครับ
ทำไมผมรู้ผมรู้สึกแหลก ตอนนี้ผมจะพยายามเข้าไปครับผม
แล้วเอา
เออแล้วก็
ไอ้สัส
ปุ้งปังปุ้งตายปุ้งปุ้ง
You have defeated an enemy.
very good ครับผม ฟอร์เรนนี่สึกกับนั่ง sad เลยนะครับผมดูอยู่ๆไปนอน sad เลยนะ
แล้วเราฝั่งเขาไปไหน
เออ น่าจะออกนะครับผมตามที่ผมบอกไว้นะครับโอเค
Victory is for the bold.
มันอยู่ไหนดิ
เยอะแยะครับ
อิชาอิชาอิชาออกมาแล้วอิชาออกมาแล้วอิชาออกมาก็ปุ้งปุ้งปังปุ้งตาย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Nice.
คุณครู โดนบอลเลนทำตาย
Let's fight for
โอ้ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ว่าจะตายแล้วผมก็ เป็นผมผมก็โคตรเสียดายเลยแบบคือแบบอยากแบบเกิดปุ๊บไปแทงโป้งป้างโป้งป้างตายเลยนะเหมือนเหมือนผมเลย กลางโดนตีป้อมว้า โอเค ผมไปเอา buff แดงฝั่งตรงข้าม ก่อนนะครับผมออกแอปออกเป็นรองเท้าเอาวัด
Your team has destroyed a tower.
เอาวับแดงฝั่งตัว เองก็
Victory is for the bold.
นั่นแหละแต่ผมไม่อยากไปผมอยากเวทป่ามากกว่ามันน่ามันอาจจะได้เปรียบก็ได้นะ ปุ้งปุ้งปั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 งปุ้งปุ้ง
You have defeated an enemy.
เปียง
Has been defeated.
เอาไปฟันหน้าปัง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 อ่ะ
ฟอร์เรนจะตายแล้วเดี๋ยวผมจัดการให้ฟอร์เรน นายอยู่ไหนอ่ะว้าวฟอเรนนะ
For the bold.
ฟอเรนไม่กลับบ้านด้วยโดนอันติหอก สายฟ้าปานมังกร
สกอร์ผมก็ดีกว่าบอลเลยนะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยว่าไงบัตเตอร์ฟลาย ทำไมนายเป็นอย่างนี้ทำไมนายกล้าเข้าผมขนาดนี้ ทำไมนายกล้าเข้าขนาดนี้ นายกล้าเข้าขนาดนี้เลยเหรอ เย่ อยากกระแทกหน้ายอนยังเลยทุกคน very sad เลยเพราะว่าผมไม่มี ulti อ่ะมาแล้ว แต่ว่าการเอา
Rally to me.
buff ฝั่งตัวเองนั้นมันจะไม่ดีนะครับเราต้องเอา buff ฝั่งตรงข้ามแล้วก็แจกเงินให้ฝั่งตรงข้ามนิดหน่อย
Let's fight for a better future.
เฮ้ย เพื่อนมันโซนมาแล้วเวยแรงเวยแรงกูสวนกลับอ่ะกูสวนอ่ะกูสวนอ่ะกูสวนมะม่วง
Onslaught.
Only the righteous will prevail.
ถอยถอยถอยก็เพื่อนถอยก็เพื่อน
Has been defeated.
มาโทษแล้วครับ
มามามาย้อนหนีเพื่อนเฉยเลยทุกคนย้อนหนีเพื่อนเฉยเลยย้อนฝั่งย้อนฝั่งตรงข้ามนะหนีเพื่อนเฉยนะผมอารามล็อกแล้วเดินหนี
Bloodbath.
ไปเลยนะครับผม
Victory is for the bold.
very sad
Your team has destroyed a tower.
ป่าฝั่งตรงข้ามไหมครับเฮ้ยเอาไอ้ชาต่อได้ไหมย้อนนายเดินอย่างนั้นนายระวังตายนะแรงเพชรเขาเล่นกันอย่างนี้จริงๆเหรอ นายตายแน่นะยอนถึงว่าป้อมเราจะเตกแต่นายก็ตายได้ ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งเปี้ยงปุ้งปัง
Dominating.
very sad ยอน very sad อีกแล้วรู้ไหมน้อง
To victory.
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยผมขอถ่ายกันนะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณคิวก่อนสวยมากครับโอ้ triple kill ไปเป็นไรครับ
อ่าบอกแล้ว
ตึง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  ว้าวทุกคนเรามาตีป้อมกันเถอะ
Righteous will prevail.
โป้งปังโป้งเปี้ยงโป้งป้าโป้งโป้งปังโป้งเปี้ยงโป้ง อารับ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  ใช้เป็นคิวแล้วครับทุกคน
Rally to me.
An ally has been defeated.
ใช้เป็นคิวคนละครั้งแล้วคุณครูกับผม
นี้อยู่กับช่วงภูกวินสายหลอยป้อม
Triple kill!
โอ้ภูกวินสารลอยป้อมครับจังหวะนี้นะผมชื่อจริง คุณภูนะครับชื่อว่าภูกวินนี่นะครับโป้งปังโป้งเพียงโป้งปังโป้งเพียงเพียงปูปังปังปี
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ว้าว ทุกคน ยอ ตีป้อมตีป้อมตีป้อมไปตีป้อมไป
Your team has destroyed a tower.
ไม่นะไม่นะมันล็อกผมแล้วมันจะล็อกผมแล้วมันจะล็อกผมแล้ว โอ้ทุกคนผมหนีรอดมาได้ แต่ผมอาจจะตายในไม่ช้านะครับตอนนี้ ผมขอฟ้าป่าแป๊บ
Onslaught.
ทุกคนทุกคนเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วมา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 อาราหมออาราหมออาราหมอย้อนหนอย้อนหนอย้อนย้อนเทพย้อนมหาเทพย้อนมหาเทพย้อนมหาเทพย้อนมาคุณตีป้อมกันเลยมา
Ally
ครับผม เข้าไปแล้วครับผม ปึ๊บ
An enemy
โอ้โห ใครนะครับผมคลิปนี้แค่ห้านาทีเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมใครไม่ชอบกด dislike กันได้นะครับผมตอนนี้คือแบบโว้สุดยอดไปเลยนะครับผมโอเคนะครับก่อนจะจากกันไปด้วยโลกชราเนี่ยเราจะมาดูกันก่อนนะครับผมว่าใครเป็น เอ็ม วี พี กันนะครับผมซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมเรามาลุ้นกันเลย ปึ๊บปึ๊บ คนที่ได้ เอ็ม วี พี นะครับนั่นก็คือยินดีด้วยสำหรับ เอ็ม วี พี นะครับก็คือคุณ อ้าว
ไม่สน
ในดาวก่อนคือผมนั่นเองนะครับผมเนี่ยครับเล่นจบเกมคะแนนอันดับที่หนึ่งเหรียญไฟทองไฟเตอร์นะครับผม ทีไฟสตึงห้าห้าเป็นการเก็บ
We shall fight together on the battlefield.
เอ็ม วี พี ให้คุณจำครั้งแรกนะครับผมคุณจำยังไม่เคย เอ็ม วี พี เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้กับคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ อันนี้ก็เก็บ เอ็ม วี พี ให้คุณจำนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ที่คุณจำจะได้ เอ็ม วี พี นะครับผมส่วนมากได้ที่โหลนะฮะผม โอเคนะครับผมสกอร์ของผมนะครับนั่นก็คือสิบเอ็ดแต่ค่าสิบเอ็ดเสียชีวิตศูนย์นะครับผมแล้วก็ assist สี่นะครับผม เอ็ม วี พี สิบสามจุดเจ็ดนะครับผมส่วนของคุณพูดล่ะ
ผมฆ่าเจ็ดตายสามช่วยสามครับพี่น้องเงินห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบครับ
เลท
damage damage ในเกม สิบ
สิบแปดจุดแปด
แปดจุดแปดนะครับ
โอเคนะครับผม teamfight นี่ teamfight นี่ผมแบบบวกเยอะสุดเลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผม วู้